เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับ 2K24 ของ WWE กันนะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดตัวน้ำม่ปั้มของเรานะครับที่ผมนั้นได้พี่ดออกบมานั่นเองออาไม่ใช่นี่ว่า is the n i เต็ m ไ r ้แม่ไม่ริไม่ดูเว้ยคือไม่ใช่ไม่คือไม่ใช่เราไม่ใช่เราเราเลยไม่ดูบัคโค,ด,โคดี้และบัคโคดี้วันนี้เรามาเจอกับบัคโคดี้กันนะครับมาแล้วหื้อของกับเข็มขัดแชมป์ที่ได้มาแบบทรวดทุเลทรวกันดารน,นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราต้องมาป้องกันแชมป์กับบักโคดี้ครับไม้เบื่อไม้เมากันสวัสดีค่ะหนูไม่ใช่กระเทยนะคะหนูเป็นแมนค่ะแมนแน่นอนไม่ต้องห่วงเบิบ้ลเบิบ้ลเบิ้ลตายแน่คืนน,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 สสนี้เองจัดไปฝาไปพูดคำสั่เพลงแยะ อหแล้วกองเชียร์แต่ชาวบ้านชาวช่องเขาเชียร์บัคโคดีอีกเดียวเลยไม่เชียร์เราบ้างเลยนะบัคโคดีนั่นเองเฮ้ยว่าไงวะเฮ้ย และคู่แข่งขันของเขานั้นเป็นใครไม่ได้นอกจากบัคครีสหูแล้วท่าชูท่าชูเขี้ขวัดแชมป์เขาก็แบบกินเหลือหลายแล้วนะ The that title the sport. alpha owner of of our is เราป้องกันนะครับแล้วก็โคดี้ชิงเคิร์นเป่งๆมาถีบหน้าถีบหน้าถีบเอาที่ถีบไปโดนโอ้ยเดี๋ยวโคดี้ใจเย็นโคดี้โคดี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคดี้โอ้ยหลังแอ็นดีใจใช่รูปรูปกันได้ต่อยต่อยจับแล้วก็ดัดขา ทิ้งลงมาลุกลกลุกลกลกลุกเกี่ยวคอแล้วฟาดเกี่ยวคอแล้วฟาดลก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 เกี่ยวคออีกรอบแล้วฟาดลงไปต่อยต่อทีบแล้วก็การคอโอ้โหมาเป็นชุดไหวไหมโคดี้ไหวบอไหวบอต่อยหน้าต่อยหน้า ตีบรำตัวอีกรอบหนึ่งครับโ,โอ้โหเอ้ออเขาเสียใหม่เอ้อเอาจับแล,แล้วก็แล้วก็แล้วก็มองหน้ากันแล้วก็เอ้เอ้เอาใครมาวะเนี่ยเอาแล้วก็ให้กูเลิกแบนเฉยกูเป็่รู้เหมือนกันเพื่อน but raw's royal general manager william regal Alleluia. seems to have forgotten something what is miz talking about unsanctioned regal hell? forgot that i had the first pick in the draft so this conspiracy to steal the undisputed wwe universal championship for raw ends tonight he's not going to do this in the middle of his huge match is he the wwe universal champion has been drafted to smackdown Ow. effective the immediate. The can't do this. This. He just did Saxton, and all it's brilliant. Come on, get out of the ring and grab your bags. It's time all. to go to your new home. Cheer up, Rhodes. I'm sure Regal will give you another chance at the World Heavyweight Championship. All Regal doesn't look happy. Speak of the devil. Have a look, Regal. Yeah, yeah. All the eyes yeah, are, yeah, are dotted, yeah. and all the teas are crushed. That's what I thought. Now tell my WWE Universal Champion to get oh, out of that ring Mr. Mazanin is correct. This rematch is cancelled. And the undisputed WWE Universal. Smackdown! โอ้โหอยู่ดีก็ให้ยกเลิกการแข่งนะครับแล้วก็เจรับไม่ได้ชอบชอบเสื้อเชิดเจย์คิดจะมากเลยเจรับไม่ได้อย่างแรงให้ยกเลิกแข่งแล้วก็ไปแข่งที่สเวตดาวแทนนะครับหลังจากที่ โดนห้ามแข่งมานะครับก็มาป้อ,องกันแชมป์แล้วกันนะครับกับสแตดดาวเฉยเลยอยู่นี้ก็ห้ามแข่งแล้วก็มาเจอไม้เบื่อไม้เมาเรานะครับไอ้ตัวนี้นี้กับตัวเรานี้อย่างเกียดก,กันเลยบักเคโออย่างเข้มว้ยหอยสักที่เขาสวยเดีย้ยรูปเดินเสาเนี้ยเควินโอเวนหรือบักเคโอ Á! Á. ui Kiệt rồi kiệt quái, kiệt quái, kiệt quái, kiệt quái. I'm sure Chaos keep fighting. may đủ Mà rồi Mà rồi, mà rồi, mà phầm mà, mưa mà rồi dạ. เจมาแล้วจ้าวัชเอ้ยจำเจได้ไหมน้องเจเป็นผู้ชายนะฮะเ,เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้ใครโโหแล้ววะ you need to smack down general manager the miz for making sure the blue brand wasn't left without a champion despite my fear of for doing a wonderful job but a new champion's reign on smackdown be short-lived or is this the start of a long successful journey เจ้นั่จะฆ่าให้ทุกคนเลยค่ะมาครับมาครับแล้วกองเชียร์ก็เชียร์เคอเหมือนเดิมว้าวว้าวว้าว e a เกียวจะไปอย่าเข้มไอหนูเดี๋ยวเองโดนพี่และฝั yeah, ่งเรานั honey, ้นแชมป์เปี้ยนนะครับ2 7 5ปอนด์ WWE Is. Mm. that's what it's all about Jack the back. undisputed wwe universal championship the wwe universe knows all about the history the lineage everything that goes into the importance of this match Oi. the miz is wasting no Oi. time with his new acquisition here's the pin title on the line hey yo hey Liao, ใจเย็นเย็นในนมใจเย็นเย็นในนมเกี่ยวคอเกี่ยวคอหักแขนแล้วก็ดัดหลังเจ็บใช่ไหมทูบถูบถูบจับขาลัดขึ้นมาแล้วก็ดัดทิ้งลงไปปีนปีนปีนนไม่ลุกไม่ลุก ทิ้งตัวอุ้ยเ,เจ็บหอมเเทนข่าจับหัวแล้วก็ทีไปที่หลังย่ำไปที่มือเตะไปที่หลังต่อครับโอ้ยหูยมันหลบได้เดี๋ยวเดี๋ยวหูยล็อกล็อกขาไม่ให้ขึ้นทุ่มเองโอ้โหเอาอะไรอีกแล้วล่ะเฮ้ย ở đây, oh, anh níi mà hay, anh níi, anh níi, anh níi, mà níi, anh níi, anh níi, lắng níi, anh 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 níi, จใจเย็นๆไอ้ในนมใจเยนจเ็ยนมันง่ายไป,ไปมันง่ายไปเพื่อนจะทีปกรรมการด้วยฮะฮะเพื่อนมึงเหรอจีเอ็มมึงเหรอจีเอ็มมึงเหรอโผล่ลงไปทุกด้วย,วยมันไส้มันไส้เป็นการส่วนตัวทีปอี่มันไส้เป็นการส่วนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสู้สองคนไม่ได้เ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่อยากสู้เท็กอย่าพึ่งโซเทคอย่าพึ่ง เอ้เดียวอยหลังเจ็บแทนรีโคบเกี่ยว,อยอวลลคยวอแล้วฟาดเกี่ยวคอแล้ลวลฟาดย่ำม,มือเตะย่ำม,มืออุ้ยอู้ยโอ้ยโอ้ย เหญนง่ายไปง่ายไปง่ายไปเกี่ยวคอลถฟาดเกี่ยวคอลถฟาดแหมมันง่ายไปไอหนุ่มมันง่ายไปมันง่ายไปมันง่ายไปตอ่อไอ้ทุยเขา่าตอกเลยล่ะอ,อุ้ยอติได้งงจบไม่ทันจับแขนแล้วก็ทิ้งขาทิ้งขาทุบโอ้ยโอย้ทุกผิด อะไรอะไรอันตินีเดวกันลุกลุกค่ะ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 โจ้แล้วก็กลับหลังโอ้โหลูกนี้จับกดเลยจับกดจับกดจับกดวันเดือนโอ้ไม่ให้ถึงปี ลูกค้าลูกค้าลูกค้าเจผอมเจโอ้ยเจเจพลาดเจพลาดเอาโคเอาโคทีมเอเทีมพ่ากระโดดข้ามมาค่ะแล้วก็โอ้โหไข่แทบปิ้นตอนนี้โดดขึ้นเชือกแล้วก็กลับหลังหันบินลงไปห ยังค่ะยังไม่กดค่ะหมันไส้ค่ะอุ้ยโอ้ยไม่น่าดิโเกี่ยวขาแล้วทิ้งเกี่ยวขาแล้วทิ้งอย่าอย่าขอเอาไอ้นี่หน่อยเหอะมันไส้หมันไส้ส่วนตัวล้วนส่วนตัวล้วนส่วนตัวล้วนเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมันก่อกวนอุ้ยโอ้ยหลังแอนรีโคบแล้วก็ เกี่ยวนอนนอนนอนโอ้ยหุยโอ้ยหลังแอนค่าโอ้ยหลังแทบขัดโอ้ยโหุยปวช้าไปตายละเล่นกับไอ้นี่มากเกินไปไม่ได้ละเดี๋ยวแพ้เอาอะไรไอ้นมเอ้าโอ้ยหลังเกี่ยวใหม่เกี่ยวใหม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาอะไรขึ้นมาเนี่ย ลุกค oh, wow, ่ะลุกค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 ่ะโจแล้วก็หมุนตัวทิ้งโอ้โหกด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 เอ้ากดผิดจ้าผิดเกี่ยวไมาที่นีนอนใหม่นอนใหม่นอนใหม่กดผิดกดผิดเฮ้ยกดผิดอ้าอ้วจับกดได้เหรอ Lần yên chịu đâu chịu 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 à, chịu โอ้ยเจ็บหลังโอ้ยหลังโอ้ยเขาคีดว่าแชมป์ต้น่ที่ยั่งหลังหลังหลังะไังหลังหลตงหลังหลังหลังหังหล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 ั่ังหลังหลัหลังหลักกลังหลนงหาังหลังหลังหลตหัวหลัาหลังหลังหลัหงััันหงัองหััางี จับแล้วก็แล้วก็พุ่มอหเอาให้มันทิ้งดิ่งเอาพี่คบเจ๊เจ๊เอาจจจจจจเขวียขัดไปเลยค่ะดิบเถื่อนแล้วคะ่ะเห็นไหมมึงเห็นไหมว่ากูดได้อะไรเออยายซ่ายายเก่งกับเจ๊ค่ะเจ๊ไปก่อนนะคะบ๊ายบายคะ่ะดูดูดูไว้ดูไว้หนุหน่มดูไว้